แปด วิธีกระตุ้นพัฒนาการของทารกในครรภ์ให้ฉลาดและอารมณ์ดีมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ ซึ่งคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ต้องการหรือว่าอยากกระตุ้นพัฒนาการของทารกในครรภ์นะคะ ให้ลูกเกิดมาแล้วฉลาดอารมณ์ดี เราจะต้องกระตุ้นทารกนะคะ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ การที่ทารกจะฉลาดและอารมณ์ดีเนี่ย หลักๆนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยสามอย่าง อันแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์ค่ะ ถ้าครอบครัวนะคะ เป็นกรรมพันธุ์ที่อารมณ์ดีนะคะ ไม่หงุดหงิดเครียดง่ายจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ลูกในครรภ์เกิดมาก็อารมณ์ดีนั่นเอง ปัจจัยที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารของคุณแม่ อาหารก็มีส่วนสำคัญนะคะ ที่จะทำให้ลูกอารมณ์ดี ทำให้ลูกฉลาด แล้วก็อันที่สามคือสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเด็กนะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างนอกเมื่อทารกเกิดมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการกระตุ้นทารกในครรภ์นะคะ ตั้งแต่เริ่มอยู่ในครรภ์เพื่อให้ทารกเกิดมาแล้วฉลาดและอารมณ์ดี แปด วิธีสำหรับการกระตุ้นทารกในครรภ์ให้ฉลาดอารมณ์ดีมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะคะ ก็คือแม่จะต้องปรับอารมณ์นะคะ ให้อารมณ์ดีอยู่เสมอ ไม่เครียดจนเกินไปนะคะ ซึ่งถ้าคุณแม่อารมณ์ดีนะคะ ร่างกายของคุณแม่ก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ก็คือสารแห่งความสุขนั่นแหละค่ะ อ่า ส่งไปยังที่ลูก ถ้าแม่อารมณ์ดี ลูกในท้องก็อารมณ์ดี เกิดมาเด็กก็ฉลาดทั้ง อี คิว และ ไอ คิว อันที่สองค่ะ ก็คือคุณแม่ควรหมั่นฟังเพลงบ่อยๆนะคะ ทารกห้าเดือนขึ้นไปนะคะ จะมีประสาทสัมผัสในเรื่องของการฟังในครรภ์แล้วนะคะ เปิดเพลงที่คุณแม่ชอบนะคะ จะเพลงไทย เพลงสากล หรือเพลงสไตล์ไหนก็ได้ที่คุณแม่ฟังแล้วเพลิดเพลิน อารมณ์ดีก็จะส่งผลให้ทารกในครรภ์อารมณ์ดี เกิดมาก็อารมณ์ดีเลี้ยงง่ายนะคะ อันที่สามค่ะ ก็คือจะต้องพูดคุยกับลูกบ่อยๆ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์นั่นแหละค่ะ ตัวคุณแม่เอง ตัวคุณพ่อหรือบุคคลในบ้านนะคะ ต้องหมั่นมาพูดคุยนะคะ ลูบท้องเบาๆด้วยความนุ่มนวลช้าๆนะคะ ให้พูดได้ ให้ลูกในครรภ์นะคะ ได้รับรู้นะคะ หรือว่าสัมผัสกับเสียงคนรอบๆตัวคุณแม่แล้วก็ตัวคุณแม่เอง อันที่สี่นะคะ ก็คือคุณแม่จะต้องมีการสัมผัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณพ่อหรือพี่นะคะ ต้องหมั่นมาสัมผัสท้องคุณแม่ลูบหน้าท้องบ่อยๆ เพราะเป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัส แล้วก็สมองนะคะ ส่วนรับรู้ความรู้สึก ควรลูบเป็นวงกลมนะคะ เริ่มจากสะดือวงกลมไปเรื่อยๆจะดี หรือว่าจากบนนะคะ ขึ้นมาลงล่างหรือล่างขึ้นบนนะคะ สัมผัสหรือว่าลูบเบาๆแล้วก็พูดคุยไปด้วย จะทำให้ลูกรับรู้ถึงประสาทสัมผัสตัวนี้ ทารกเกิดมาก็จะคุ้นเคยเสียงนี้ การสัมผัสแบบนี้ทำให้ทารกอารมณ์ดี อี คิว ดี ไอ คิว ดี นั่นเอง อันที่ห้านะคะก็คือการส่องไฟค่ะ ส่องไฟที่บริเวณหน้าท้องของคุณแม่นะคะ จะแนะนำคือการส่องไฟเนี่ยให้เริ่มส่องที่ประมาณเจ็ดเดือนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเซลล์ประสาทหรือว่าสมองของทารกเนี่ยค่ะ จะรับรู้นะคะในการมองเห็นเนี่ยเมื่อทารกอยู่ในครรภ์อายุครรภ์เจ็ดเดือนขึ้นไปนั่นเอง ส่วนที่หกนะคะคือคุณแม่ควรจะออกกำลังกายด้วย การออกกำลังกายดีต่อลูกนะคะ ทางด้าน ไอ คิว แล้วก็ อี คิว การที่เราออกกำลังกายหรือว่าเคลื่อนไหวบ่อยๆนะคะ ลูกก็จะไปกระแทกหรือว่าไปสัมผัสนะคะ กับผนังด้านในมดลูก ก็เป็นการกระตุ้นการสัมผัสนะคะของคุณแม่และก็คุณลูก ก็ทำให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีนั่นเอง อันที่เจ็ดนะคะ คุณแม่ก็ควรจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งอาหารก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้ทารกอารมณ์ดีทางด้าน อี คิว ไอ คิว นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารับประทานตามใจปาก อย่ารับประทานเน้นในเรื่องของปริมาณ ให้เน้นเรื่องของคุณภาพที่จะส่งผลหาลูกนั่นเอง แล้วก็การกระตุ้นอันที่แปดก็คือคุณแม่จะต้องรับประทานยาบำรุงครรภ์ หรือว่าคุณแม่ท่านไหนที่ซีดก็ควรจะรับประทานยาบำรุงเลือดนะคะ ที่คุณหมอสั่งให้กินให้สม่ำเสมอทุกๆวันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าคุณแม่จะน้ำหนักเยอะเกินไปอ้วนเกินไปนะคะ เรารับประทานยาบำรุงครรภ์เพื่อตัวของเราแล้วก็ตัวทารกในครรภ์นั่นเอง นี่คือแปดวิธีนะคะสำหรับการกระตุ้นทารกในครรภ์ให้ฉลาดและอารมณ์ดี หวังว่าคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ คงนำไปปฏิบัติกันนะคะ ลูกเกิดมาจะได้ฉลาดและอารมณ์ดีนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ ความรู้ดีๆนำมาให้ในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ